สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ มีพี่น้องอสมสอบถามหมอชาติมาว่าค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า จะได้ถึงเดือนไหน พี่น้องอสมครับ ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เรารับมาแล้ว เจ็ดบวกสามบวกสาม ก็คือ สิบสาม เดือนนะครับ มีนาถึงกันยา หกสาม ตุลาถึงธันวา หกสาม และมกราถึงมีนา หกสี่ นะครับ คำตอบก็คือ สิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ และก็จะได้รับเงินโอนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พี่น้องอสมครับ ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่กรมบัญชีกลาง ได้ทำแผนการจ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ให้ท่านกดลิงก์และอ่านเอกสารได้เลยนะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ